ขนมอุ้ยขอบคุณครับให้ขนมด้วย อันนี้จากไหนครับขนมจากไหนครับ ชลบุรีโอ้โห อะไรนะฮะ อะไรนะ อ๋อเค้กใช่ไหม ทอฟฟี่เค้กขอบคุณ ขอบคุณครับ ไม่ค่อยได้ยินช่วงนี้นะฮะ ว่าไงจ้าสวัสดีครับขอบคุณครับ ดูทุกวันเลยขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับน่ารักมาก อะไรขอเช็คหน่อยฮะขอเสียงบ้านน้องเลยกับบ้านพี่ฟอร์มหน่อยครับ โอ้โห กำลังใจยังเต็มที่นะ อะ อะไรนะครับ เต้นเต้นเพลงยอมตายหน่อยยอมตายเพราะน้ำตาเหรอ อะไรนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนะมีประมูลแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> อะไรเนี่ยนางฟ้าตาน้ำผึ้ง สวรรค์ ยังส่งลงมาให้เจอ หรือ เธอ นั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจ มาได้มองตาคู่ นั้น อะไรฮะ เอาอีกท่อนหนึ่ง ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แข่งแสงจันทรา สบตาพา ไว้วัน ทำบุญร่วมชาติจะขอตักบาตรร่วมกันคงมี สักวัน จะมันมาจ้อง มองตา โอเคนะ ขอบคุณครับ ประมูลอีกแล้วนะฮะ อะไรฮะห้าร้อยอันนี้ประมูลเอาอะไรกันฮะ เต้น เต้นยอมตายเพราะน้ำตาล เต้นเหรอฮะ อ่ะเคลียร์กันให้ได้ก่อนเดี๋ยวผมร้องเพลงต่อไปก่อนแล้วกันฮะ เคลียร์กันให้ได้ก่อนนะแม่อ่ะเพลงต่อไปมาเลยจ้ะหัวใจเผลอฮะ ถูกใจกันใหญ่นะ จะให้ตามขอครับผมเพลงนี้นะครับหัวใจเผลอจ้ะ เผลอตัวเพียงมึนงงเผลอใจฝันไปอนงพะวงลุ่มหลงแทบพลัง เป็นอย่างนี้ทุกที่พบหน้า ดังเหมือนว่าโดนนะจัง งัง เผลอใจไปตามลมเผลอใจว่าได้เชยชมเอวกลมแก้มน้องนวลปรางของดาว ควรจะรู้ว่าพี่รักเจ้า ใจมองสาวกลัวสาวจะชัง พร้อมกันนะ ใจเจ้า จะเคยตัวใหญ่ สอนเท่าไรใจก็ไม่ ฟัง อยากจะรู้ใครคนริเริ่ม รักดังเดิมใครเริ่มนำพา เผลอใจไปเอ็นเอียงเผลอใจว่าได้อยู่เคียงเพียงเราสองลำพัง เป็นแบบนี้เพราะพี่หรือเปล่า อยากกอดเจ้าเพราะหนาวใจจัง โยกไปพร้อมกันนะ เผลอใจไปเอ็นเอียงเผลอใจว่าได้อยู่เคียงเพียงเราสองลำพังของดาว เป็นแบบนี้เพราะพี่หรือเปล่า อยากกอดเจ้าเพราะหนาวใจจัง ขอบคุณครับ โอเคแล้วนะเมื่อกี้ใครขอแม่ตุ๊กใช่ไหมนี่ อะไรนะ อ่าถูกใจไหมแม่ถูกใจนะอะไรอ่ะอุ้ยให้อีกอุ้ยน่ารักมากๆคนนี้นะ เอาอีกให้ผมร้องอีกรอบไหมแม่ งานหน้าเลยนะ <laughs> ขอบคุณครับ นะขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ